สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย เขาดำเนินชีวิตอย่างไรนะ การดำเนินชีวิตสำคัญนะครับ เพราะว่า บางคนนั้น มีความสำเร็จ แต่ไม่มีความสุข บางคนสำเร็จนะครับ แต่ว่ามีปัญหา กับคนรอบข้าง หรือบางคนก็มีปัญหากับตัวเองด้วยนะครับ ไม่เข้าใจตัวเอง การดำเนินชีวิตก็เป็นสิ่งสำคัญนะ มันมีคำพูดหนึ่งนะครับ คำพูดที่บอกว่า เขานั้นเนี่ย ไม่โตพอที่จะ handle ความสำเร็จนั้นได้ ผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะครับ มี ข่าวออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้ ปรากฏว่า มีคนหนึ่งเขา ถูกหวย กลายเป็นคนรวยขึ้นมาเลยนะครับ 60 ล้าน แต่ภายใน1ปี วันนี้ เขาต้องไปทำการเกษตร เพราะว่าเงินหมดไปละ เขาประสบความสำเร็จ โดยที่ เขาแฮนเดิลความสำเร็จนั้นไม่ได้ หรือบางคน ไม่เคยมีอำนาจตำแหน่ง แต่ปรากฏว่า เมื่อ มีอำนาจตำแหน่งปุ๊บก็หลุดก็หลงไปเลยนะเขาไม่สามารถแฮนเดิลความสำเร็จนั้นได้ ความสำเร็จน่าจะเป็น สิ่งที่ทำให้เขามีความสุข นะแล้วก็ มีสง่าในการดำเนินชีวิต แต่ความสำเร็จกลับทำให้เขาทุกข์ใจมาก บางคน มาล้มลงเมื่อประสบความสำเร็จ เพราะว่า ชีวิตของเขานั้นไม่รองรับไม่เติบโตพอไม่เข้าใจพอที่จะรองรับความสำเร็จนั้น ตอนนี้ก็จะมาดูด้วยกันนะครับ สิ่งแรกเลยอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่า พี่น้องรู้ไหมครับว่าคนเราจะมีความสำเร็จจะมีความร่ำรวยหน้าตาจะดีหรือจะสวยแค่ไหนนะครับจะเก่งแค่ไหนนะแต่ไม่มีความสุขก็จบละ ความสุขจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่าลืมความสุข ความยินดีในชีวิต ให้ตั้งใจดำเนินชีวิตนะครับ ที่จะมีความสุข แต่คนจะมีความสุขได้นั้นก็ต้องมีวิธีคิด ที่ดีด้วย เขาต้องคิด ในมุมที่บวก คิด ในมุมที่ไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นจะมองปัญหา แต่เขาจะมองวิธีแก้ปัญหา เช่นเนี่ย คนเราถ้าอารมณ์ดีนะ ก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์ดีเนี่ยมันจะมีพลังกว่าอารมณ์ไม่ดี เพราะอารมณ์ไม่ดีมันไม่อยากทำอะไรนะฮะ แต่คนอารมณ์ดีๆเนี่ย อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ มันจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีเรื่องหนึ่งนะครับ สมัยมาร์ตินลูเทอร์มีชีวิตอยู่ มาร์ตินลูเทอร์นี่มักจะเป็นคนที่ใบหน้าเศร้าหมอง เนื่องจากว่า เขาต้องทำการต่อสู้กับ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ที่คอยไล่ฆ่า เขาโดนไล่ฆ่าด้วยนะ หนีจากเมืองเบอร์ลินเนี่ยไปอยู่เมืองวอร์ม <laughs> หนีคนไล่ฆ่า แล้วก็ถูกต่อต้าน เพราะว่าเปลี่ยนปฏิรูปศาสนานะครับ ว่า ชีวิตคริสเตียนนั้นน่ะสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้โดยตรง เราสามารถอ่านพระคัมภีร์ได้โดยตรง รับพิธีมหาสนิทได้ ไม่จำเป็นต้องที่จะซื้อใบล้างบาปจาก ศาสนาจักร แต่เขาถูกต่อต้านนะครับ ใบหน้าเขาก็เศร้าตลอดเวลา ภรรยาของมาร์ตินลูเทอร์ เห็นใบหน้าของลูเทอร์นะครับ เศร้าหมองทั้งคืนทั้งวันเนี่ย ดังนั้นภรรยามาร์ตินลูเทอร์นะครับ ก็เลยแต่งชุดดำ ใส่ชุดดำอยู่ในบ้านเนี่ย มาร์ตินลูเทอร์เห็นก็ตกใจนะว่าถามว่าเธอทำไมต้องใส่ชุดดำ อยู่ในบ้าน เธอก็เลยตอบมาร์ตินลูเทอร์ไปว่า เธอไว้ทุกข์ให้กับพระเยซู เพราะพระเยซูตายแล้ว มาร์ตินลูเทอร์ตกใจนะครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้นำศาสนาว่า บอกภรรยาพระเยซูไม่ได้ตายสักหน่อยนะ เธอไว้ทุกข์กับพระเยซูทำไม <laughs> พระเยซูเป็นพระเจ้าไม่เคยตาย เธอควรจะมีความปิติยินดีในชีวิตต่างหากล่ะ ภรรยามาร์ตินลูเทอร์นะครับ ก็เลยบอกว่า เธอพูดแบบเนี้ย แล้วทำไมตัวเธอหน้าตาเศร้าหมอง เหมือนกับว่าพระเยซูตายไปแล้ว มาร์ตินลูเทอร์คิดได้ขึ้นมาทันทีนะครับ เออจริงเนาะ พระเจ้าของเรานั้นมีชีวิตอยู่ จากนั้นใบหน้าของมาร์ตินลูเทอร์ก็เปลี่ยนนะครับ เป็นสดใสเต็มไปด้วยความหวัง เพราะว่าเขากำลังต่อสู้เพื่อพระเจ้านะครับ เพราะพระเจ้ามีชีวิตอยู่ไม่ใช่ตายแล้วนะ ก็เหมือนกัน ทุกวันเนี่ยที่เราดำเนินทุกวันนี้ เราทำทุกอย่าง เราคิดว่าพระเยซูตายแล้วใช่ไหมครับ พระเยซูมีชีวิตอยู่นะ พระองค์เคียงข้างเราจะช่วยเราตลอดเวลา อาจารย์เปาโลจึงบอกว่า ให้เราชื่นชมยินดี ในพระเจ้า ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่4ปัญญาจารย์นะครับบทที่7ข้อที่3บอกว่าความโศกเศร้า ก็ดีกว่าหัวเราะ และความโศกเศร้าใบหน้า ทำให้จิตใจยินดี คือถ้าจะโศกเศร้านะครับขอให้โศกเศร้า เพราะการเสียใจ สารภาพบาป ก็จะทำให้จิตใจยินดีเพราะว่าเราโศกเศร้าเสียใจเพราะ ความบาปความอยุติธรรม เพราะเรากลับใจใหม่นั่นแหละดีแต่อย่าโศกเศร้าเสียใจนะครับ ในเรื่องอื่นๆไม่ต้องกลัว ความยินดีในชีวิตจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าใจร่าเริงนั้นก็เป็นยาวิเศษ แต่จิตใจหมดมานะทำให้กระดูกแห้งถ้าเราหมดหวังนะครับหรือว่าเราเศร้าใจเนี่ย มันขาดพลังมันไม่อยากทำอะไรแต่ถ้าเรามีความ ยินดี พี่น้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับศัตรูนะฮะเพราะศัตรูนี้ทำให้เราระมัดระวังชีวิตขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับอุปสรรคเพราะอุปสรรคมันท้าทายมันฝึกฝนเราอะที่จะแก้ปัญหานั้นให้ผ่านให้ได้ ให้เราได้ขอบคุณพระเจ้า เมื่อมีก็ขอบคุณพระเจ้าไม่มีก็ขอบคุณพระเจ้าเหมือนโยบกล่าวไว้นะครับเราไม่ใช่เจ้าของ พระเจ้าให้พระเจ้าเอาคืนก็ขอบคุณพระเจ้ามีความยินดีอยู่เสมอ ก็อยากจะ ให้พี่น้องนะครับ ได้ตระหนักว่า ถ้าจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ถ้ายังดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูตายไปแล้วนะครับไม่ฟื้นเนี่ยมันก็ไม่คุ้มค่า อย่าลืมนะครับความสุขของชีวิต เอาละการดำเนินชีวิตด้านที่2นะครับ ถ้า เราอยากจะประสบความสำเร็จและมีชีวิตนั้นพี่น้องจำไว้ จงเป็นคน ลืมง่าย อภัย ง่าย แล้วก็ คืนดี ง่าย ลืมง่ายคือลืมความผิด ความรักก็ลบล้างความผิดได้อย่างมากมายเพราะว่า ถ้า เราจะประสบความสำเร็จนะครับ เราจะต้องพบกับคนและคนคือมนุษย์ที่เป็นคนบาปจะมีการกระทำบางอย่างทำให้เรา เจ็บปวดหรือทำให้เราไม่สบายใจ แต่ถ้าเราจะ ก้าวไปข้างหน้าต้องลืม ทิ้ง ความโกรธความเกลียด การมีอคติ หรือ ความผิดของผู้อื่นลืมง่ายนะครับแล้วก็ยกโทษให้อภัย ง่ายๆแล้วก็คืนดีง่ายๆมีการทำวิจัยนะครับว่า มนุษย์เราเนี่ยจะไม่มีความสุข หลักใหญ่ๆนะครับคือปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ อย่าให้ความสัมพันธ์ได้เสียไป แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องตามใจทุกคนนะหรือว่าตามใจเขาทำบาปเนี่ย เราต้องยึดหลักการ factor เนี่ยต้องพูดสิ่งที่ถูกแต่ความสัมพันธ์ยังมีเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับว่า อย่าให้เราเป็นคนที่ โกรธง่ายโมโหง่าย แล้วก็ จดจำความผิด มันจะขัดขวางความสุขของเรา บางครั้งนะครับบางคนเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่ว่ายัง ไม่มีความสุข มันมีเรื่องหนึ่งนะครับในยุคของ ราชวงศ์ฮั่น ได้ถูกก่อตั้งขึ้นโดยพระเจ้าฮั่นกัวโจนะครับ ชื่อของพระองค์ก็คือเล่าปังเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับเหมือนกับเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ก็ สรุปว่า พระองค์ก็พยายามจะ ก่อตั้งราชวงศ์ฮั่นขึ้นมานะ แต่ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จ จนมาพบทหารคนหนึ่งชื่อหานซิ่น หานซิ่นเนี่ย เก่งมาก สามารถช่วยให้ พระเจ้าฮั่นกัวโจนะครับซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ของจีนเนี่ย จากราชวงศ์ฮั่นเนี่ยประสบความสำเร็จในการก่อตั้ง ประเทศขึ้นมาได้นะ โอ้เมื่อก่อตั้งได้เสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าหานซิ่นเนี่ยเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น เป็นคนที่น้อยใจ แล้วปรากฏว่าเมื่อตั้ง ประเทศชนะรบ เสร็จแล้วนะครับ พระเจ้าฮั่นกัวโจก็บอกว่า รบมานานละตั้งแต่นี้ไปเนี่ย บูรณะบำรุงประเทศ ทำการเกษตร แล้วก็ บำรุงทหาร ประชากรให้มีความสุขไม่ต้องรบแล้ว แต่ปรากฏว่า หานซิ่นเนี่ยหยุดไม่ได้นะครับ อยากจะรบต่อ และหานซิ่นเนี่ยถึงขั้นบอกพระเจ้าฮั่นกัวโจว่า ขอให้ ดาบทุกเล่ม ที่ผลิตมาสลักเลยว่าดาบ นี้ บนแผ่นดินโลกนี้จะไม่ประหารชีวิตหานซิ่น นี่เขาเป็นคนที่เจ้าอาฆาตด้วยนะครับแล้วก็ระวังตัวสูง แต่ปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่า เมื่อรบชนะแล้วต้องการที่จะบูรณะประเทศต้องการพักผ่อน <laughs> ต้องการที่จะบำรุง แถวกล้าทหารประชาชนให้มีความสุขแต่หานซิ่นจะรบต่อไปนะครับ มันหยุดไม่ได้ไง พระเจ้าฮั่นกัวโจก็กุ้มใจนะครับจนสุดท้ายเนี่ย พระมเหสีของพระองค์ก็วางแผนนะครับพาหานซิ่นขึ้นไปบนเหล่าเต็ง เหล่าเต็งในภาษาจีนก็คือ บ้านชั้นสองของบ้าน แล้วก็ ใช้ มีดปังตอฆ่าหมูเนี่ยฆ่าหานซิ่นเลยนะครับก็ไม่ผิดสัญญาเพราะว่า ดาบที่สลัก ทั้งแผ่นดินสลักว่า ดาบเหล่านี้จะไม่ฆ่าหานซิ่น ในแผ่นดินก็คือเมื่ออยู่บนดิน แต่พระเจ้าฮั่นโกโจฉลาดนะครับ พระมเหสีพระองค์เนี่ยจับไปอยู่บนเหล่าเต็งชั้นสองไม่ได้บนแผ่นดินเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ใช้ดาบนะครับใช้มีดปังตอที่ฆ่าหมูเนี่ย เพราะหานซิ่น เจ้าอาฆาตเจ้าแค้น จึงทำให้เขาไม่สามารถมีความสุขยังไม่พอนะครับไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่จบดีได้ พี่น้องโกรธ1นาที ทำลายความสุขไป60วินาที ความโกรธนี่จะสูบพลังของเรานะครับทำให้เราคิดไม่สร้างสรรค์ ความโกรธทำให้เรานอนไม่หลับความโกรธทำให้เรากินไม่ได้เราเสียสุขภาพ อย่าให้สำเร็จแต่มีความทุกข์อย่าให้สำเร็จ แต่ยังเศร้าอย่าให้สำเร็จแต่ไม่มีความชื่นชมยินดีเลยนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญในชีวิตคือความชื่นชมยินดีความสุขในชีวิต ก็จึง หนุนใจพี่น้องว่า อย่าให้ความสุขหายไปจากชีวิตถึงแม้ประสบความสำเร็จนะครับ